วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายสิริโรจน์ ธนิกุล สสสมุทรสงคราม พรรคก้าวไกล ได้อภิปรายนโยบายด้านแรงงานของรัฐบาล พร้อมนำเสื้อแจ็คเก็ตของพนักงานไรเดอร์ขึ้นมาสวมทับสูท โดยกล่าวว่า ก่อนที่ตนเองจะมาเป็นสส ตนเคยเป็นไรเดอร์มาก่อน จึงขอร้องเรียนให้คุ้มครองแรงงานให้กับผู้ประกอบอาชีพไรเดอร์ ซึ่งเป็นอาชีพในแพลตฟอร์ม ไม่ใช่นายจ้าง และลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานค่ะ แต่จากหน้าข่าวที่เห็นพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้ ต่างก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติงาน เช่น ค่ารอบที่ไม่เป็นธรรม ค่าบำรุง ค่าเสื่อมสภาพ ซึ่งทางแก้ที่ดีที่สุดคือแก้กฎหมาย กำหนดนิยามของการจ้างงาน สัญญาจ้างที่เป็นธรรม มีสิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสหภาพ มีสิทธิ์เหมาะสมในการประกันสังคมทั่วหน้าที่ทำให้พี่น้องไรเดอร์ดีขึ้นค่ะ ตนหวังว่ารัฐบาลจะมีคำตอบให้อย่างชัดเจน เพื่อคลายกังวลให้กับพี่น้องแรงงาน รวมไปถึงสิ่งที่พรรคได้หาเสียงไว้ตอนเลือกตั้ง จะไม่ใช่แค่การใช้เพื่อโฆษณา ให้ได้มาซึ่งเสียงเท่านั้น ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากัน จากนั้นนายวิทยาแก้วภราดัย สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ และนางสาวสรัสนันท์ อรรณพพร สสขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ลุกประท้วงนายสิริโรจน์และขอให้ถอนคำพูดที่ระบุพาดพิงนายกว่านายกส้มหล่น เพราะถือว่าเป็นการด้อยค่า ต่อมานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลุกขึ้นประท้วงคำว่านายกส้มหล่นที่สมาชิกอภิปราย นายกเศรษฐาก็สามารถใช้สิทธิพาดพิงตัวเองได้ สสเกี่ยวอะไร ยังไม่จบแค่นั้น นายพัฒนาสับโส สสสกลนครพรรคเพื่อไทย ลุกขึ้นประท้วงนายวิโรจน์ว่า ผมได้ยินข่าวว่าจะอภิปรายสร้างสรรค์ ผมให้เกียรติทางน้องๆ จึงอยากให้ถอนคำพูดและจบเพื่อเดินต่อ ทำให้นายวิโรจน์ลุกขึ้นประท้วงกลับทันทีว่า เรียกผมว่าน้องๆ ผมไม่มีพี่ชายสันดานแบบเขา ทำให้นายพรเพชรต้องปิดไมโครโฟนของทั้งสองฝั่ง ก่อนจะวินิจฉัยให้สสพรรคก้าวไกลทั้งสองท่านถอนคำพูดที่ไม่เหมาะสม และตามที่ถูกประท้วง จากนั้นให้การอภิปรายนโยบายรัฐบาลดำเนินต่อไป จากนั้นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงในภาพรวมว่า เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึง ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ ยังเช้าอยู่เลย วันนี้เราอยู่กันดึก ยิ้มแย้มบ้างวิโรจน์ ท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าคลึมคลำเลย